สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับคลิปเลขดับเนาะ ดับก็จะเป็นดับ 10 ล่าง ดับหน่วยล่าง แล้วก็ดับ 10 หน่วยล่าง ก่อนสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องนี่ มาดูคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนสิพาพี่น้องไปเฮ็ดไปทำเนาะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องเนาะ ที่ถูกรางวัลในงวดนี้ ในงวดวันที่ 1 กันยาเนาะ สำหรับท่านที่โชคดีเนาะ ก็ยินดีกับท่านที่ถูก ส่วนเราก็ลุยต่อสำหรับเลขดับเนาะ ในคลิปนี้ ดับคลิปนี้ก็สูตรแรกเลยก็จะเป็นดับในแนวทางหลัก 10 ล่างสองตัว ของงวดวันที่ 1 กันยาของเราให้อยู่ที่ตัวแรกคือ ดับอยู่ที่เลข 3 ก็คือเลขนี้เนาะ นี่ก็ผ่าน เพราะว่าผลรางวัลของงวดล่าสุดงวดนี้ก็คือออกอยู่ที่ 91 ดับตัวแรกของเราคือเลข 3 ผ่าน ตัวที่ 2 ก็คือเลข 6 ก็สรุปแล้ว ดับหลัก 10 ล่างของเราสองตัวงวดวันที่ 1 กันยาเนาะ ผ่านทั้งสองตัวเลย ตามสถิติทั้งหมดก็ 16 งวดเนาะพี่น้อง 16 งวด หลุดไปหนึ่งงวด ก็คืองวดที่ 14 ก็คืองวดของวันที่ 31 กันยาเนาะ หลุดไปในเลข 1 เพราะว่าเลขนี้มันออก 11 แต่ตัวแรกเฮาให้เลข 8 ไป ตัวที่สองก็เป็นเลข 1 เว้าไทยผสมลาวเลยเด้บัดนี้ เว้าไทยตกลาวบัดนี้ <laughs> ก็หลุด ถือว่าหลุดไปหนึ่งงวด ส่วนงวดอื่นๆก็ดับหลัก 10 ล่างของเราสองตัวก็คือผ่านทั้งสองตัวเนาะพี่น้อง ต่อไปมาดูของงวดที่ 16 กันยา 16 กันยา 66 ก็จะเป็นงวดที่ 17 เนาะ งวดที่ 17 ดับของเราตัวแรกก็จะเป็นเลข เลข 0 ตัวแรกของเราก็คือเลข 0 เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวต่อไป ตัวที่สองดับ 10 ล่างเนาะ ก็จะเป็นเลข 3 สรุปว่า ไหนซูมมาใกล้ๆ ให้เบิ่งกัน สรุปว่าดับหลัก 10 ล่างของเราสองตัว ก็ดับอยู่ที่เลข 0 แล้วก็เลข 3 เนาะพี่น้อง นี่ก็จากสถิติทั้งหมด 16 งวด หลุดไปหนึ่งงวดเนาะ แต่หลุดแค่ตัวเดียวก็คือเลขนี้ เลข 1 ต่อไปมาดูในแนวทางดับหลักหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างของเราก็ อันนี้ก็เอาให้ดูเนาะ นี่ ทั้งหมด 15 งวดเนาะพี่น้อง 15 งวด ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุด อันนี้ถือว่าดับหน่วยล่างนี้สุดยอดเลยสูตรนี้ อย่างงวดนี้ ผลรางวัลเลขล่างออกอยู่ที่ 91 ดับหลักหน่วยล่างของเราให้อยู่ที่เลข 9 ก็ผ่านไปอีกงวดของงวดวันที่ 1 กันยาเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าดีอะ ในดับหน่วยล่างของสูตรนี้เนาะ ทั้งหมด 15 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุดสำหรับดับหน่วยล่าง ต่อไปก็จะเป็นงวดที่ 16 เนาะ งวดที่ 16 แล้วก็เป็นประจำงวดที่ 16 กันยายน 2566 เนาะพี่น้อง มาดูว่าดับหลักหน่วยล่างของเราตัวเดียวเนี่ย จะดับอยู่ที่เลขอะไร ดับหน่วยล่างของเราสูตรนี้ก็จะดับอยู่ที่เลข 6 เด้อพี่น้อง เลข 6 ตัวเดียว ดับหน่วยล่างประจำวันที่ 16 กันยาเนาะ ต่อไปเนาะพี่น้อง อ่ะ นี่ละ ก็จะเป็นดับ ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่างจะเป็นเลขสองสูตรสองตัวเนาะพี่น้อง อย่างสูตรแรกนี่ สูตรแรกก็คือแถวแรกแถวนี้เนาะ นี่ ก็ทั้งหมดทำมาแล้วทั้งหมด 22 งวดเนาะ เดี๋ยวซูมเข้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทำมาแล้ว 22 งวด ก็มีหลุดอยู่สองงวด ก็คืองวดนี้ นี่ งวดที่ 19 แล้วก็งวดที่ 21 งวดนี้ออก 91 สูตรแรกของเราเนี่ย งวดที่ 22 นี่ให้ไปที่เลข 8 ดับ 10 หน่วยล่างก็ผ่าน ก็ถือว่าสูตรดับ 10 หน่วยล่าง สองเลขสองสูตรนี้เราก็ยังถือว่าโอเค ยังไปได้ต่อเนาะพี่น้อง ตัวที่สองเนาะพี่น้อง ตัวที่สอง ดับสูตรที่สอง ก็ทำมาแล้ว 14 งวด 14 งวด รวมงวดนี้เนาะ งวดนี้ 1 กันยา ก็สูตรที่สองให้ที่เลข 0 ก็ผ่านไปอีกหนึ่งตัว สรุปว่า อันนี้พี่น้อง สรุปว่าสูตรแรกของดับ 10 หน่วยล่าง ทำไปทั้งหมด 22 หลุดไปสองงวด สูตรที่สองทำทั้งหมด 14 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุดเนาะ ต่อไป สูตรแรกก็จะเป็นงวดที่ 23 เนาะพี่น้อง 23 สูตรแรกของเราจะดับอยู่ที่เลข 5 พี่น้อง ซูมใกล้ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน ดับอยู่ที่เลข 5 สำหรับสูตรแรกเนาะ สูตรที่สอง สูตรที่สองก็ดับอยู่ที่เลข 0 นี่ละพี่น้อง ก็ให้เบิ่งเนาะ สำหรับสูตรแรกก็มีหลุดแค่สองงวด สรุปสูตรที่สองก็ยังไม่มีงวดไหนหลุดเนาะ 14 งวด มาลุ้นกันต่อเนาะพี่น้อง นี่ละ เดี๋ยวพาไปทวนก่อน อันนี้ ดับหลัก 10 ล่างสองตัว ดับอยู่ที่เลข 0 แล้วก็เลข 3 แล้วก็นี้ ดับหน่วยล่าง ดับตัวเดียว ดับอยู่ที่เลข 6 ยังไม่มีงวดไหนหลุด งวดนี้จะเข้าต่อเป็นงวดที่ 16 หรือเปล่า แล้วก็นี่พี่น้อง สูตรแรกให้ดับอยู่ที่เลข 5 22 งวด หลุดสองงวด แล้วก็สูตรที่สองดับอยู่ที่เลข 0 สำหรับสูตรดับหลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างเนาะ ดับได้ทั้งสองหลัก สูตรที่สอง 14 งวด ยังไม่มีงวดไหนหลุดนะ ฝากพี่น้องไปพิจารณาเนาะ ไปเบิ่งนำกัน แต่ว่าสูตรไหนดีก็เลือกเอาสูตรนั้นเนาะพี่น้อง สุดท้ายแล้วกะบ่มีหยังหลาย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในทางช่องเฮาเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ